Pull up on your bitch. Sorry. 100 on my wrist.
แฟนๆนักร้องหนุ่มทรงอย่างแบดคริส บราวน์มากองรวมกันตรงนี้ แล้วจะรู้ว่าทำไมหลายคนถึงยกให้เขาเป็นราชาเพลง R&B และยังไมเคิลแจ็กสันจนเทศกาลดนตรีระดับโลกต้องมีเขาไประเบิดความมัน รวมถึง Rolling Loud Thailand เมษายนนี้
Trips to your crib in the middle of the night. I know that you miss me 'cause I put it down right down, babe.
ก่อนจะเป็น Perfect Man สายเพลงเต้นที่ทั้งเสียงเพราะ skill dance ขั้นเทพ แต่งเพลงเก่ง produce เอง แถมยัง acting เป็นเลิศ หนุ่ม American born จากรัฐเวอร์จิเนียคนนี้ ถูกหล่อหลอมมาด้วยดนตรีฮิปฮอป และมี King of Pop ผู้ล่วงลับไมเคิลแจ็กสันเป็นไอดอลที่จุดประกายให้เขาลุกขึ้นมาฝึกร้องเพลง และหัดเต้นตามจังหวะดนตรีด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆ หลังย้ายมาอยู่นิวยอร์กเส้นทางสู่ศิลปินอาชีพของคริส บราวน์ก็เริ่มขึ้น และก็ปังสุดพลังตั้งแต่ซิงเกิลแรก Run It จากอัลบั้มเดบิวต์ที่ใช้ชื่อตัวเองเป็นชื่ออัลบั้มเมื่อปี 2005 ติดท็อป 10 ซิงเกิลฮิตแห่งปีทันที พร้อมๆกับขึ้นแท่นซิงเกิลเปิดตัวของศิลปินชายเพลงแรก ที่ทะยานติดชาร์ต Billboard Hot 100 ในรอบกว่า 10 ปี และผงาดชิงรางวัลใหญ่บนเวทีแกรมมี่อวอร์ดถึงจะคว้าน้ำเหลวแต่คริส บราวน์ก็กลายเป็นศิลปินแถวหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ส่งผลงานคุณภาพออกมารัวๆ รวม 10 อัลบั้ม 9 mixtape และ 70 กว่าซิงเกิล โดยเฉพาะอัลบั้ม Heartbreak on the Full Moon เมื่อปี 2017 ที่เวอร์ชัน deluxe มีให้ฟังกันจุกๆ ฟินๆ ถึง 45 บทเพลงไปเลย แถมยังมีผลงาน collab กับหลากหลายศิลปิน ซึ่งคริส บราวน์ก็พิสูจน์แล้วว่า เขาไม่จมไม่หายไม่ตายในดงศิลปินตัวพ่อนะจ๊ะ แม้จะมีคดีฉาวมาสกัดดาวรุ่งจนถูกสังคมประณาม ผลงานโดนแบนและ cancel คิวโชว์รัวๆ แต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความปังของผู้ชายคนนี้ได้ จากหนุ่มน้อยมากพรสวรรค์ วันนี้คริส บราวน์กลายเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตติดชาร์ต Billboard Hot 100 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีเพลงขึ้นอันดับ 1-6 เพลง และก็เป็นหนึ่งในสุดยอดศิลปิน ผลงานยอดขายดีที่สุดตลอดกาล
I'm in Chris Brown's body.
มาดูเขาแดนซ์ มาฟังเขาแรป มาโยกไปกับคริส บราวน์ใน Rolling Loud Thailand 13-15 เมษายนนี้ เลเจนด์สยามพัทยา เลือกแพ็กเกจที่พักพร้อมรถรับส่งแบบสุด Exclusive ในสไตล์คุณ คลิกเลย Safe T Travel กินเที่ยวครบจบที่ Safe T Best Deal การันตี Safe T Travel.